สายอยู่นรสวัสดิ์ครับวันนี้อยู่กับผม ZANROCK วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการหาเงินตั้งแต่0ไปจนถึง 1,000 ล้าน ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงสำหรับมือใหม่ และอย่างแรกที่มือใหม่ควรรู้เอาไว้นะครับก็คือการทำ quest นั่นเองครับซึ่งเราอาจจะไม่ทำก็ได้ครับ เราจะมาเก็บแร่ครับแล้วก็เอามาขายตามปกติใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามาทำ quest เนี่ยเราจะได้ทั้งเงินสดครับแล้วก็ทางด้านของค่าเงินไอ้สีชมพูนี่มันเรียกว่าอะไรวะเราจะได้ทั้งเงินคริสตัลแล้วก็เงินสดด้วยครับซึ่งมันได้เยอะมากนะครับบางอันนี่ได้ระดับ 50 ล้าน 10 ล้านอย่างเงี้ยหลักแสนนะครับแต่มันจะมีบาง quest ครับที่เราสามารถทำเสร็จปุ๊บเราจะได้ทางด้านของ buff ในการขายไปด้วยครับซึ่งมันดีมากครับผมแนะนำเลยนะครับ quest ที่ผมแนะนำให้ทำให้เสร็จเลยนะครับก็คือของคุณจอห์นคนนี้นะครับคุณจอห์นคนนี้นะครับเขาจะให้ buff ในทางด้านของ boost การขายขึ้นมา 20% ให้กับเรานะครับคือดีมากเราขายทีนี่เราได้หลักเงินนี่แบบไหลมาเทมาซึ่ง quest แต่ละ quest นะครับมันจะกระจายอยู่ทั่ว map เลยครับอย่างเช่น quest คนนี้ครับผู้ซื้อขายหรือว่า quest คุณจอห์นหรือว่า quest ตรงโชคราบตรงนี้นะครับก็จะมีช่างนะครับช่างหรือว่านักสำรวจในไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับพวกคนพวกนี้ครับเขาจะ เรียกว่าทำ quest ครับมันจะมีเครื่องหมายลูกศรอะไรเอ่ยอยู่บนหัวนั่นเองครับมันจะเป็นสีเขียวๆครับคุณผู้ชมลองดูตามภาพได้เลย ระบบอย่างที่2ครับระบบในการ craft ของนั่นเองครับคือสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วแบบอุ้ยมันทำไมเมนูมันเยอะจังเลยอ่ะไม่ทำแม่งแล้วก็ไปหาแร่แต่ว่านะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสหลายๆอย่างไปครับสำหรับมือใหม่นะครับที่คิดว่าจะต้อง craft อะไรนะครับมันมีอยู่ไม่กี่อย่างแค่นั้นแหละเพราะบางอย่างเนี่ยมันแทบไม่จำเป็นในการหาเงินเลยนะครับแม่งโคตรกระจอกนี่เลยแหวนทองคำอันแรกเลยครับคือมันบวกโชคน้อยก็จริงครับแต่ว่ามันหาของง่ายมากครับก็คือทองแค่5ก้อนไอ้5ก้อนนี้มันถึงจะดูน้อยนะครับแต่ว่ามันสามารถทำให้คุณหาของอีกอย่างหนึ่งขึ้นไปได้ครับนั่นก็คือแพลตินัมครับกับ amethyst ครับพอเราได้ทั้ง amethyst ทั้งแพลตินัมมาเรียบร้อยใช่ไหมครับเราสามารถเอามาซื้อจือเมทิสได้ครับจือเมทิสเนี่ยจี้หรือเปล่าจี้ amethyst ไอสัตว์เอ้ยกูอ่านเป็นจือ amethyst ภาษาไทยเกรดหนึ่งเราได้จี้ amethyst มานะครับมันจะสามารถ boost การขายขึ้นไปได้อีก 15% เลยครับซึ่งบอกเลยว่ารวยครับเอา2อันนี้มาก่อนเลยครับ2อันนี้เว้นไปเลยครับแม่งไม่จำเป็นครับห่วยแตกมากนี่ครับนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดภายในเกมนี้นะครับใช้ในการหาไม่กี่อย่างครับนั่นคือแพลตินัมครับในน้ำหนักประมาณ 0.25 ใช่ไหมครับแล้วก็ ruby ครับ ruby นี่หาง่ายมากเลยนะครับมันเพิ่มขนาด0ถึง18ครับซึ่ง แม่งไม่มีแหวนวงไหนแล้วครับที่แม่ง boost อะไร boost ซึ่งจะไปมีก็คืออันนี้เลยครับแม่งอยู่อันเนี้ยคุณจะไป craft ได้ไหมล่ะอันนี้ถือว่าเป็นของ late game เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือของ late game เลยนะของ late game ที่มือใหม่สามารถ craft ได้แบบเนิ่นๆเลยครับปกติแล้วเนี่ยพวกแร่ที่เราจะได้เนี่ยก็คือแร่พวกแร่แบบกากๆครับอย่างเช่นพวกแร่แบบแร่ทองแร่แพลตินัมแร่ไพลินแต่ถ้าเกิดแร่แพลตินัมเนี่ยมันน้ำหนักสักประมาณ10กิโลเงี้ยหลักแสนนะครับขายทีถึงว่ามันจะเป็นของกากๆแต่ว่าถ้าน้ำหนักมันสูงเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราขายเงินได้ในราคาที่แบบสูงมากๆนะครับก็ทางด้านของแหวนดวงจันทร์ครับอันนี้บวกความเร็วเข้าไปด้วยครับแล้วก็หัวใจของมหาสมุทรนะครับในการ boost เงินขึ้นไปอีก 20% ครับผมอันนี้ความเร็วใช่ไหมครับอันนี้ boost เงินอันนี้ boost ขนาดครับทางด้านของตัวรวมมวลครับผมมันจะเพิ่มขนาดไปอีก 80% หรือว่ามงกุฎเข้าไปอีกครับผมมันจะบวกขนาดเข้าไปอีก 45 แล้วก็บวกเงินเข้าไปอีก 90% ครับผมแล้วมันจะมีขั้นสุดขึ้นมาอีกครับนั่นคือมงกุฎราชวงศ์ครับผมถ้าคุณ craft ได้เนี่ยมันคืออีกเท่าหนึ่งของมงกุฎเลยครับผมเห็นไหมครับมันจะบวกขนาดเข้าไป 90% กับบวกเงินเข้าไปอีก 180% นะโอ้โหที่ร่อนของเราเนี่ยสามารถ boost buff ขึ้นไปได้นะครับอย่างเช่น buff ที่ผมใช้อยู่ก็คือโกดี้นะครับ อ่านว่าไงวะ greedy นั่นแหละไล่คาถาที่สิ่งนี้ได้ยังไงนะครับอย่างที่หนึ่งครับนั่นก็คือ Aurorite ครับ Aurorite สามารถที่จะไล่คาถาให้กับคาถาของเราได้ครับอย่างที่สองก็คือ Amentris ครับไอเนี้ยนะครับไอเนี้ยโดยที่ buff ต่างๆนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้ครับนี่ครับ buff ต่างๆนะครับมันก็จะมีอยู่ก็คือความโชคดีความแข็งแกร่งอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับเปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อนแป๊บนึงนี่มันก็จะมี Lucky Strong Getic Mate Mato อันนี้ ซึ่งความสามารถของแต่ละอย่างมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปครับอย่างเช่นนี้5 luck 20อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าการ sell ในการขายของอะไรก็ว่าไปครับผมความจำเป็นระดับหนึ่งก็คืออันนี้ครับคือเพิ่มยอดขาย 50% ก็คือ booster 50% คือโหดมากเลยนะครับขายทีนี่คูหูไทยแทบพลักก็ถ้าเกิดหาอันนี้ไม่ได้ก็เอาอันนี้ไปใช้ไปก่อนก็ได้ครับหาเงินได้เยอะเช่นเดียวกันครับผมจุดที่เราจะฟาร์มนั่นเองครับจุดที่เราจะฟาร์มแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันครับผมเพราะแต่ละที่เนี่ยมันจะมีแร่ที่มันแตกต่างกันตรงที่ดีที่สุดเนี่ยผมลองไปทดสอบมาแล้วนะครับผมสามารถขายได้หมดรอบเดียวนะครับ 3,000 ล้าน oh my god มันขั้นต่ำนะครับประมาณ500 ล้านนะครับของการขาย1รอบนะครับซึ่งแม่งโคตรเยอะถ้ำคริสตัลครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดฟาร์มที่ดีมากนะครับฟาร์มที่นี่เนี่ยได้เงินรอบหนึ่งเนี่ยเกือบประมาณ200 ล้านนะครับ200 ล้านได้ครับตรงถ้ำคริสตัลนะครับผมลองขุดรอบเดียวให้ดูแล้วกันอันนี้ขุดแบบไม่มี boost ไม่มีอะไรเลยนะครับปกติเนี่ยมันจะมี boost เนี่ยไอที่ตัวทำเงินนะครับคือไอนี่เลยไออาซูล่าเลดเนี่ยไอเนี้ยคือตัวทำเงินของผมเลยนะครับ 3-4 กิโลเนี่ยขึ้นหลักแสนเลยนะครับนี่ครับผมขุดทีเดียวครับผมได้เกือบ2เกือบได้3 ล้านอะ แล้วผมขุดทั้งหมดเนี่ยจนเต็มกระเป๋านะผมได้ประมาณเกือบ100 ล้านอะ200 ล้านได้อะแล้วที่ต่อไปนะครับที่ผมแนะนำในการมาฟาร์มนะครับก็คือตรงนี้นะครับก็คือตรงในปล่องภูเขาไฟครับก็คือที่สุดท้ายตรงนี้มันสามารถเนี่ยตรงนี้นะครับที่ผมฟาร์มแม่งแล้วได้เงินทีเดียวทีละ500 ล้านนะครับก็คือที่นี่นะครับตรงนี้ก็ผมก็แนะนำเช่นเดียวกันครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับมือใหม่ที่ต้องการนะเพราะว่ามันจะมีพวกแบบชอบมาตั้งเสาโทเทมเอาไว้แบบว่าไม้ขุดไอเสาโทเทมนี่เลยครับไอเสาโทเทมเนี่ยมันสามารถ boost ค่าของเราได้ใช่ไหมครับดูครับจากปกตินะครับ400อ่ะ400ได้ไง460อ๋อมันบวกนี่ครับมันมีคูณโชคลาภดาวตกเข้าไปอีกแล้วมันก็มีคูณ2จากไอแถวโทเทมนี้เข้าไปอีกครับผม มันเลยกลายเป็น921ครับคือแม่งโหดมากแล้วถ้าเกิดคุณเกิดประสบการณ์เหตุการณ์นี้แล้วใช่ไหมครับแล้วเกิดคุณมาซื้อเนี่ยพวกแบบอันเนี้ย50,000โอ้ซื้อไปเลยครับผมรวยอยู่แล้ว ซื้อไปเลยครับไอ้พวกนี้ครับซื้อไปอันนี้ใช้คริสตัลนะครับมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกครับทีนี้ขึ้นไปถึง941เลยเนี่ยโอ้โหวิธีการขุดก็ง่ายๆขุดหาโลมา โอ้ยได้ง่ายๆครับเรียบร้อยโอ้โหขายได้ทีเท่าไหร่วะเนี่ย26 ล้านเหรอไปขุด3ทีกูได้26 ล้านเอาดิ นี่ไหมครับได้โคตรเยอะแต่ว่าผมได้ประมาณ26 ล้านต่อการขุด1ทีอะคิดดูแล้วกันมันโคตรโหดถ้าทุกคนเนี่ยมาแล้วไม่เห็นเสาโทเทมอย่างนี้นะครับคือมันต้องมีคนตั้งนะครับผมแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูเรื่อยๆครับเปลี่ยนเซิร์ฟดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็เจอเองครับว่ามันจะมีพวกชอบมาตั้งเอาไว้ครับ อันนี้ครับ เราต้อง <laughs> หาไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเนี่ยเห็นไหมครับเปลี่ยนเซิร์ฟมาเรื่อยๆเห็นไหมเจอแล้ว <laughs> มันจะมีพวกที่ชอบมาตั้งโทเทมไว้อย่างงี้ครับคุณก็มาเนี่ยคุณก็มาแจมกับเขาได้ครับคุณแทบไม่ต้องเสียค่าโทเทมเองเลยครับเพราะค่าโทเทมเนี่ยแพงมากครับเราไม่จำเป็นต้องเน้นโชคมากก็ได้นะครับถ้าเกิดเราได้ของมาแต่ของของเราเนี่ยดันมีขนาดแค่ 0.25% อย่างเงี้ยมันก็ขายออกมาได้ไม่แพงเท่าครับมันได้แค่ประมาณหลักแสนเองครับแต่เนี่ยพอผมได้แบบของที่หายากที่สุดใช่ไหมในราคา4กิโลเนี่ยดูครับราคาแม่งอัพขึ้นไปถึง691 ล้านแล้วผมขายทีนี่ก็เกือบ 2,000 ล้านเลยนะครับมีก็ดีครับแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเราเน้นที่ขนาดดีกว่านะครับขนาดกับความเร็วเงินมันจะเพิ่มเร็วมากครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับมีประโยชน์กับทุกคนไหมครับสำหรับมือใหม่ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดตามมาแค่ที่มาก็เสียแนวโมโหนะโฮ